ไปแล้ว แอบถ่ายไปแล้วจ้ะ โอ๊ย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 แอบมาเล่น ฮายหวัดดี เย้ไปไหนไปไหน ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วจ้ะพี่น้อง มอยกินส้มจี๊ดอีกแล้ว น้อง น้อง เห็นน้องไหม น้องกำลังกิน กินอร่อยอร่อยไม่เปรี้ยวหรือไงลูกเอ้ย กินไส้เอาไส้เอา อร่อยไหมลูก โอ้ยแบงค์อย่าเห่าน้อง น้องจ๋า อย่าแอบสิแอบไปไหน มากินให้เสร็จก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย